สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่านะครับในขั้นตอนถึงวิธีการสมัครเพื่อเป็นผู้ขายใน TikTok นะครับให้ไปดูคลิปเก่าก่อนเนาะเดี๋ยวจะมีในท้ายคลิปแล้วก็ในใต้ description นะครับไปแตะลิงก์เพื่อดูได้นะครับผมมาในขั้นตอนถัดมานะครับหลังจากที่เราสมัครผ่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะมันก็ใช้เวลาในการอนุมัติประมาณสัก 5-7 วันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพอผ่านเสร็จแล้วเราก็มาถึงในขั้นตอนการเพิ่มผลิตภัณฑ์สินค้าของเราเข้าไปได้นั่นเองนะครับวิธีการเพิ่มผลิตภัณฑ์นะครับก็ให้เพื่อนนะครับมาแตะตรงนี้นะครับเพื่อเพิ่มผลิตภัณฑ์สินค้าของเราเข้าไป ในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็มาเพิ่มในส่วนของชื่อสินค้าของเพื่อนๆนะครับสินค้าของเพื่อนๆเป็นอะไรนะครับก็ให้เรามาใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ของเราตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็คือหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ของเพื่อนๆคืออะไรนะครับให้มาเลือกได้เลยนะครับหรือถ้าใช้วิธีการง่ายๆสุดคือการพิมพ์ค้นหานะครับมันจะง่ายสุดนะครับถ้ามันตรงกับหมวดหมู่เราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะครับแต่ถ้าค้นหาไม่เจอนะครับก็ให้ไปเลือกหมวดหมู่นะครับแต่ถ้าไม่มีให้เลือกอื่นๆโอเคนะ ผมเจอแล้วนะครับหมวดหมู่ของผมผมก็จะแตะหมวดหมู่ที่ผมเลือกเข้าไปนะครับในส่วนถัดมาจะไปเลือกแบรนด์นะครับมีแบรนด์หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีแบรนด์ก็ให้เลือกไม่มีแบรนด์นะครับถ้ามีแบรนด์นะครับให้เขาไปเลือกดูก่อนนะว่าเขาอนุญาตให้ลงหรือเปล่านะครับในส่วนถัดมานะครับก็คือวัสดุนะครับวัสดุเป็นอะไรนะครับเราก็เลือกของผมเป็นผ้าฝ้ายนะเราก็เลือกที่ผ้าฝ้ายนั่นเองนะครับตรงนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถจะกรอกได้นะครับอันนี้เขาบอกว่าไม่ได้บังคับเนาะอันไหนไม่บังคับเราจะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้เพราะเขาไม่ได้บังคับนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็ให้เรานะครับเพิ่มรายละเอียดของผลิตภัณฑ์โดยการเพิ่มรูปภาพนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะรูปภาพแล้วก็ทำการนำเข้ารูปภาพของเรานะครับ โอเคนะครับจะเพิ่มได้สูงสุดก็คือ 9 รูปนั่นเองนะครับเพื่อนๆไฟล์นะครับต้องเป็น JPEG หรือว่า PNG นะครับขนาดรูปภาพนะครับควรเป็น1:1นะครับแล้วก็ไม่เกิน5 เมกะไบต์นะครับให้เพื่อนๆดูด้วยนะบางทีอัปโหลดภาพแล้วภาพไม่ขึ้นเนี่ยก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับในส่วนถัดมานะครับคำอธิบายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเพื่อนๆก็ใส่คำอธิบายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าของเราให้ละเอียดนะครับเพื่อคนที่เขามาซื้อเนี่ยเขาจะได้มาอ่านรายละเอียดก่อนการสั่งซื้อนะครับใช้คำที่กระชับแล้วก็ชัดเจนนะครับในส่วนถัดมาถ้ามีวิดีโอเพื่อนๆก็เพิ่มวิดีโอเข้าไปได้นะครับยิ่งเป็นวิดีโอรีวิวก็จะดีนะครับคนจะได้เห็นผลิตภัณฑ์ชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับข้อมูลการขายนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆตัวแปรนะครับเพื่อนๆอาจจะมีหลายสีหลายไซส์เนี่ยก็มาเลือกเพิ่มตัวแปรได้นะครับของผมเนี่ยอาจจะมีสีเดียวนะครับผมก็อาจจะเพิ่มแค่สีที่ผมมีนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นในส่วนของข้อมูลการขายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมก็จะเพิ่มสีที่ผมมีเนาะมันเป็นถุงเท้าสีดำผมก็ยกตัวอย่างเป็นถุงเท้าสีดำถ้าเสื้อสีดำสีขาวก็เอามาเพิ่มได้นะครับสามารถที่จะเพิ่มตัวแปรตัวเลือกเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับนั่นก็คือราคาขายนะครับเพื่อนๆขายราคาสินค้าเท่าไหร่นะครับก็ให้กรอกราคาขายที่อยู่ตรงนี้นะครับในส่วนถัดมาปริมาณนะครับก็คือจำนวนสินค้าที่เรามีนะครับเพื่อนๆมีสินค้าคงคลังเท่าไหร่นะครับให้กรอกในส่วนจำนวนนี้เข้าไปนะครับ1ชิ้นก็สามารถขายได้นะครับต่อมาคือ SKU นะครับลงจำนวนก็ได้ไม่ลงก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยเพราะเขาไม่ได้บังคับนะครับ ในส่วนของข้อถัดมานะครับการขนส่งและการรับประกันนะครับให้เพื่อนๆใส่น้ำหนักสินค้านะครับให้ใกล้เคียงกับน้ำหนักจริงมากที่สุดนะครับอันนี้แนะนำให้รวมกับในส่วนของกล่องด้วยนะเอามาชั่งน้ำหนักรวมกันดูแล้วก็คร่าวๆโดยประมาณนะครับต่อมาคือขนาดสินค้าก็คือกล่องพัสดุที่เราจะส่งเนี่ยมีขนาดความสูงความกว้างความยาวเท่าไหร่ก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับในส่วนหัวข้อถัดมานะครับก็คือการรับประกันนะครับเพื่อนๆรับประกันนานเท่าไหร่นะครับ1สัปดาห์1เดือนหรืออะไรก็เลือกเข้าไปนะครับในส่วนของหัวข้อการรับประกันรับประกันอย่างไรนะครับเราก็พิมพ์เข้าไปนะครับของผมรับประกันโดยผู้ขายนะในส่วนถัดมานะครับเพื่อนๆต้องการเปิดแบบเก็บเงินปลายทางไหมถ้าต้องการเปิดให้เลื่อนสวิตช์เปิดนะครับแล้วก็ในส่วนถัดมาเราก็จิ้มปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับมีคำว่าเผยแพร่ที่อยู่ด้านล่างนี้นะก็แตะที่คำว่าเผยแพร่นะครับเพื่อที่จะส่งไปให้เขาตรวจสอบนั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็มาจิ้มปุ่มตรงนี้นะครับเสร็จสิ้นนะครับแตะปุ่มเสร็จสิ้นกันได้เลยครับแล้วก็ในส่วนถัดมานะครับสำคัญนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะขายดีนะครับแนะนำให้กำหนดค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับจะได้มีคนมาช่วยขายสินค้าให้เรานั่นเองนะครับเราจะได้ขายดีกันนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ Copy แก้ไขเกี่ยวกับในส่วนของสินค้าเราได้นะครับกดเข้าใจเข้าไปนะครับเป็นอันไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการลงสินค้าเข้าไปที่ TikTok นั่นเองนะครับหลังจากนั้นรอการตรวจสอบสินค้าของเรานะครับว่าสินค้าของเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบแล้วก็ลงขายนั่นเองนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าคอมมิชชั่นเนาะจะได้มีคนมาช่วยขายสินค้าของเรานะครับเพื่อเพิ่มยอดขายให้เรานั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะทำตามกันได้ไม่ยากนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ